สวัสดีค่ะคุณหนุนนะคะ วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษจากเรื่อง Harry Potter กันนะคะ ก็ช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งๆหน่อยนะ อาจจะมาลงให้ทุกวันไม่ได้ แต่ว่าจะพยายามมาบ่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ โอเค ความเดิมตอนที่แล้วเป็นยังไงนะ ก็คือแฮร์รี่ถามคุณป้าใช่ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหน้าผากของเขามันถึงมีรอยแผลเป็นใช่ไหมมาดูกันต่อค่ะว่าคุณป้าถามว่าตอบว่าอะไรนะคะ In the car crash when your parents died, she has said, and don't ask questions. In the car crash นะคะ car crash ก็คืออุบัติเหตุรถชนนะคะ When your parents die, when ตรงนี้แปลว่าเมื่อนะคะเป็นการเชื่อมประโยคเมื่อพ่อแม่ของเธออะตายนะคะ die ถ้าเป็นคำสุภาพก็ควรจะใช้คำว่า pass away นะคะ แต่ว่าป้าก็คงจะพูดแบบว่านะพูดตรงๆตายเลยอย่างเงี้ยนะคะโอเคแล้วก็ป้าก็บอกว่า and don't ask question ไม่ต้องมาถามคำถามนะ Don't ask questions. That was the first rule for a quiet life with the Dursleys. อ่ะตรงนี้นะคะก็เป็นความคิดของแฮร์รี่เขาบอกว่า don't ask questions ก็คือแบบว่าอย่าถามคำถามนะ That was the first rule. Rule ก็คือกฎนะคะเป็นกฎแรกเลย the first rule for a quiet life ก็คือชีวิตที่มันเงียบๆนะคะ quiet life ชีวิตเงียบๆ กับการอยู่กับ Dursley the Dursleys ก็คือครอบครัว Dursley นั่นเอง Uncle Vernon entered the kitchen as Harry was turning over the bacon. Uncle Vernon นะคะ ก็คือคุณลุง Vernon Vernon ใช่ไหมภาษาไทย enter the kitchen ก็คือเข้ามาในครัวนะคะ as ตรงนี้แปลว่าในขณะที่ Harry was turning over the bacon ก็คือว่า Harry เนี่ยกำลังกลับเบคอนอยู่นะคะเปลี่ยนด้านพลิกด้านนั่นเองเนาะ Comb your hair, he barked by way of the morning greeting. Comb your hair ก็แบบหวีผมซะบ้างสิ อย่างนี้นะคะ He barked เขาก็แบบคำรามใส่ by way of the morning greeting ก็คือเป็นการแบบทักทายตอนเช้าของลุงเวอร์นอนเขาอะนะคะ About once a week, Uncle Vernon looked over the top of his newspaper. ก็ในหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะคะ once a week, once แปลว่าหนึ่งนะคะหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย Uncle Vernon ก็จะ look over the top of his newspaper ก็คือนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นะคะ newspaper หนังสือพิมพ์ใช่ไหมแล้วก็ look over the top ก็คือแบบมองมองข้ามหนังสือพิมพ์มา แล้วก็ and shouted that Harry needed a haircut แล้วก็ shouted ตะโกนนะว่า Harry เนี่ยต้องไปตัดผมแล้วนะ Harry needed a haircut.
Harry must have had more haircuts than the rest of the boys in his class put together. อันนี้เป็นเรื่องประหลาดนะคะ เขาบอกว่า Harry เนี่ยนะ must have had more haircuts ก็คือ Harry เนี่ยต้องตัดผมมามากกว่า the rest of the boys ก็คือเด็กทั้งหมดที่เหลือ in his class ในห้องเรียนของเขานะคะเอามารวมกันแล้ว put together ก็แสดงว่าตัดผมบ่อยมากนะ ประหลาดนะ But it made no difference. แต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะคะ It made no difference. His hair simply grew that way. ผมของเขาเนี่ยนะคะก็ grew ก็โตยาวแบบนั้นแหละ All over the place. ก็ยาวแล้วก็รุงรังไปทั่วเลยเหมือนเดิมอยู่ดีอะ Harry was frying eggs by the time Dudley arrived in the kitchen with his mother. Dudley ก็ เอ้ยไม่ใช่ Harry นะคะก็กำลังทอดไข่นะwas frying eggs by the time ก็คือเมื่อนะต้องเรียกว่าเมื่อ Dudley เนี่ยมาถึงครัวนะคะมาถึงในครัว arrive in the kitchen with his mother กับคุณพ่อ เอ้ย คุณแม่ของเธอของเขานะคะ mother. Dudley looked a lot like Uncle Vernon. Dudley เนี่ย look like เนี่ยแปลว่าดูเหมือนนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะย้ำว่ามากๆ เราก็ใส่ a lot ไปตรงกลางนะ Dudley นี่ดูเหมือน Uncle Vernon มากเลยนะคะ หน้าเหมือนพ่อเป๊ะ He had a large pink face, not much neck, small watery blue eyes, and thick blonde hair. อ่ะ มาดูรูปร่างหน้าตานิดนึงนะคะ เป็นยังไง He had a large pink face ก็มีหน้าสีชมพูนะหน้าสีชมพูเบิ่มเทิมเลย large นะคะ big ก็ใหญ่ large ก็ใหญ่มาก not much neck อันนี้ไม่ค่อยมีคอนะคะ not much neck, small แล้วก็ watery blue eyes ก็แบบว่าตาเล็กๆสีฟ้า and thick blonde hair แล้วก็มีผมหนาๆนะคะ thick blonde hair สีบลอนด์ that lay smoothly on his thick fat head ซึ่งแบบว่า lay smoothly นะคะก็คือแบบเรียบแปร่ไปเลยแล้วกัน เรียบแปร่ไปเลย smoothly on his thick fat head ตรงนี้ก็บอกว่า บนหัวอ้วนหนาของเขา <laughs> เห็นภาพเลย Aunt Petunia often said that Dudley looked like a baby angel นะคุณแม่ใช่ไหมคะ Aunt Petunia คุณป้า Petunia ก็เป็นแม่ของ Dudley ก็บอกว่า often ได้พูดบ่อยๆนะว่า Dudley เนี่ย look like ก็ดูเหมือนฮะ baby angel เป็นแบบโอ้น่ารักน่ารักเหมือนนางฟ้าเหมือนเทวดาน้อยอะไรอย่างเงี้ยเทวดาน้อยตัวเบ้อ Harry often said that Dudley looked like a pig in a wig. แต่ว่า Harry ก็ร้ายนะคะ Harry often said ก็พูดบ่อยๆ น่าจะพูดกับตัวเองเขาไม่ได้พูดออกมาหรอกนะคะว่า Dudley เนี่ย look like ดูเหมือนกับ a pig in a wig ก็คือหมูที่ใส่วิกอยู่นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้น่าจะได้คำศัพท์กันไปเยอะแล้วเนาะ มาลองฝึกอ่านออกเสียงกันดูนะคะ เราสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปฝึกอ่านได้ทุกวันนะคะ จะได้สะสมคำศัพท์แล้วก็ได้ฝึกการออกเสียงภาษาอังกฤษบ่อยๆนะคะ มา In the car crash when your parents died, she has said, and don't ask questions. Don't ask questions. That was the first rule for a quiet life with the Dursleys. Uncle Vernon entered the kitchen as Harry was turning over the bacon. "Comb your hair," he barked, by way of a morning greeting. About once a week, Uncle Vernon looked over the top of his newspaper and shouted that Harry needed a haircut. Harry must have had more haircuts than the rest of the boys in his class put together. But it made no difference. His hair simply grew that way, all over the place. Harry was frying eggs by the time Dudley arrived in the kitchen with his mother. Dudley looked a lot like Uncle Vernon. He had a large pink face, not much neck, small watery blue eyes, and thick blonde hair that lay smoothly on his thick fat head. Aunt Petunia often said that Dudley looked like a baby angel. Harry often said that Dudley looked like a pig in a wig.
โอเค อย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครูเองจ้า